วันนี้พี่เคนจะมาสอนวิธี สมัครเป็นสมาชิกของเว็บประมูล ให้เริ่มต้นตั้งแต่ ไม่เคยเลย ไม่รู้จักเว็บประมูล อยากจะประมูลสินค้าที่อยู่ในเว็บนี้ต้องเริ่มต้นทำยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่เคนจะเริ่มต้นช้าๆนะ ข้อแรกดูตามเมาส์นะ คลิกสมัครสมาชิก1ครั้ง ในส่วนที่1นี้ กรอกอีเมลของใครของมันนะ <laughs> ต้องบอกไปก่อน กรอกอีเมลของใครของมัน ในกรณีของพี่เคน พี่เคนใช้คำว่าใช้เว็บ ในการ ใช้ที่เว็บประมูลว่า lovepramoon@gmail.com เมื่อพิมพ์เสร็จ ให้กด submit 1ครั้ง คลิก1ครั้งนะ รอประมาณ2นาที จะมีเมล ไปหา จากเว็บประมูลมาถึงเมลของเรา จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ ตามนี้เลย เปิดให้ดูนะ เมื่อลิงก์มาอย่างนี้เสร็จแล้วให้กด1ครั้ง กดลิงก์แรกเลยนะ 1ครั้ง โอเค จะมีเงื่อนไขในการให้บริการ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ คราวนี้ก็กรอกตามจริง ชื่อที่จะใช้ล็อกอิน อันนี้จะต้องใช้ตลอดนะ ตั้งให้ตัวเองจำได้ อย่าให้ลืมนะ โอเค ก็ใส่ไปรหัสผ่าน 5 ตัวขึ้นไปนะ โอเค ชื่อของแต่ละคนควรจะเป็นชื่อจริง นามสกุลจริงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าคุณไม่ใส่นามสกุลจริงชื่อจริงไปเนี่ย ผู้ขายหรือผู้ซื้อเนี่ยเขาจะติดต่อคุณไม่ได้ จะเป็นปัญหาค่อนข้างมากเลยล่ะ ในกรณีที่ประมูลแล้วติดต่อไม่ได้ ใส่ตามจริงไปเลย นะ ใครมีอาชีพอะไรก็ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ก็เขียนตามจริงไปเลย อันนี้ก็ใส่ตามจริงไปเลย รหัสไปรษณีย์ตามจริง ยิ่งเบอร์โทรศัพท์นี่ พี่เคนแนะนำเลยนะ ต้องตามจริง 100% เพราะว่าพี่เคนติดต่อลูกค้าผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับเว็บประมูลเท่านั้น ว่าถ้าเป็น ใส่เบอร์ปลอมหรือว่าเป็นอีเมลปลอมเนี่ย พี่เคนก็จะติดต่อเพื่อขายสินค้าให้คุณไม่ได้นะ ต้องคุยกันก่อน ก็กรอกไปเรื่อยๆ กรอกไปเรื่อยๆ กรอกไปจนครบ และอันสุดท้ายก็คลิก1ครั้งที่ลงทะเบียน เป็นอันเสร็จสิ้น อันดับที่2 ขั้นตอนที่2นะ ที่จะให้ทำก็คือว่า ไปในช่อง s นะ พิมพ์คำว่า pramool.com/special.html ตามนี้นะ พิมพ์ไปเลย เลื่อนลงมาอันล่างสุด ทุกคนต้องได้เบอร์โทรศัพท์จริงนะ ให้เอาเบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้กับเว็บประมูล ย้ำเป็นเบอร์โทรศัพท์ ที่จะใช้ในการประมูล ไม่ว่าจะเป็น คนขายหรือ ใครก็ตามที่เขาซื้อขายให้กับเราเนี่ย เขาจะติดต่อผ่านเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้ตามขั้นตอนนี้เริ่มต้นนะ โทรไปที่เบอร์นั่นแหละ โทรไปที่เบอร์นี้ 1900 888 693 หลังจากนั้นจะได้ยินเสียงอัตโนมัติ เขาจะถามว่าต้องการสมัครเป็นสมาชิกเว็บประมูลไหม แล้วเขาจะบอกรหัส 4 หลัก ให้กด 1 หลังจากนั้นก็จะได้เลขรหัส 4 หลัก ให้จดไว้ก่อน ย้ำว่าให้จดไว้ก่อนกันลืม หลังจากนั้นเสร็จแล้ว ให้มาคลิกตรงนี้ เห็นไหม แถบสีน้ำเงินนี่ เมื่อได้รับรหัสแล้วนำมาลงทะเบียนโดยกดที่นี่ คลิก 1 ครั้ง เห็นไหมจะได้หมายเลขนี้ จะได้หน้าตาอย่างนี้นะ พิมพ์ไปเลย เบอร์โทร ของแต่ละคนที่ลงทะเบียนไว้ รหัส 4 ตัว ก็อะไรก็ได้ แล้วแต่นะ แล้วแต่แต่ละคน นะ อันนี้คือสมมุติเฉยๆ ชื่อล็อกอิน ก็ที่สมัครไว้ตอนแรก password ที่สมัครตอนแรก ชื่อเล่นนี่ตั้งได้เลย ในกรณีนี้ พี่เคนตั้งชื่อว่าเคนเลยนะ แล้วถ้ามีเบอร์โทรศัพท์อื่นที่สามารถติดต่อได้อีกนะ ก็ให้พิมพ์ไปเลย นะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้ เป็นอันเสร็จสิ้น ทุกคนได้สมัครเป็นสมาชิกของเว็บประมูลเรียบร้อยแล้ว และทุกคนก็จะมีลักษณะของหน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่เคนเอาให้ดูนะ เห็นไหม เดี๋ยวเอาให้พี่เคนเอาให้ดู แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ทุกคนเนี่ยคือ นี่คือล็อกอินของเขา นี่คือล็อกอินของเขา แต่ของที่คนที่สมัคร โดยผ่านระบบ 1900888 จะมีเครื่องหมาย รูปโทรศัพท์ตามหลัง ถ้าไม่ครบตามนี้ก็ไม่สามารถที่จะ ประมูลสินค้าได้ เพราะถือว่ายังไม่ครบขั้นตอน ฉะนั้นทุกคนก็ทำตามขั้นตอนที่ว่ากล่าวไปข้างต้นแล้วนะ ตามนั้นเนอะโอเค คราวนี้เราจะมาประมูลสินค้ากันละ พี่เคนจะสอนประมูลไปพร้อมกันเลย คราวนี้พี่เคนจะใช้ของจริงละ เป็นรหัสของพี่เคน พี่เคนมีล็อกอินชื่อว่า VIP to VIP แล้วพี่เคนก็ใส่รหัสที่สมัครไว้นะ ซึ่งพี่เคนบอกไม่ได้ กดไมค์ประมูลหนึ่งครั้ง เห็นไหม นี่ก็คือว่านี่คือสินค้า ถ้าคุณในกรณีที่เป็นคนขาย แต่นี่คือในกรณีไอ้เขียวๆเนี่ย แถบเขียวๆนี่แปลว่า สิ่งที่อยู่ข้างล่างไอ้สีเขียวเนี่ยแปลว่าคุณเป็นคนซื้อ นะ โอเค คราวนี้เราจะไปประมูลสินค้า ไปหน้าแรกประมูลเลย เราไปหน้าแรกประมูลกัน เรามาดูกัน เราจะประมูลสินค้าในหมวดอะไรดีเอ่ย เริ่มต้นที่ ยอดนิยมเหมือนเดิมเนาะ เอา ของสะสมแล้วกันนะ ประมูลของคลิกหนึ่งครั้ง ในหน้าแถบด้านประมูลจะมีการบอกว่า มีสินค้าอะไรมั่ง และจะปิดในเวลาเท่าไหร่ ดูเวลาปิดดีๆนะ เวลาปิดนี้สำคัญ ตอนนี้ สินค้าภาพขุนแผนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลังกุมารทอง เปิดราคาที่199 บาท ยังไม่มีคนประมูล ตุ๊กตาน่ารักของแท้มือหนึ่ง มีคนประมูลแล้วหนึ่งคน กล้องส่องพระ เริ่มต้นที่60 บาท ยังไม่มีคนประมูล สมมติว่าเราสนใจ สินค้าชิ้นไหนดีเอา ถาดทองเหลืองแล้วกันรุ่นเก่ามากสภาพดี เปิดราคา700 บาท เราคลิกเข้าไปดูเราสนใจสินค้าชิ้นนี้คลิกหนึ่งครั้ง มันจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสนอราคา นี่คือ ราคาปัจจุบัน700ก็คือราคาเปิด ซึ่งดูได้จากตรงนี้ นี่เขาเรียกราคาเริ่มต้นหรือราคาเปิด เสนอเพิ่มครั้งละ50 บาท ในการ เล่นประมูลเขาจะเรียกว่าบิดละ50 บาท ฉะนั้น ทุกๆครั้ง ที่จะเริ่มประมูล เขาจะมีระบบของเว็บจะบอกเลยว่าเราต้องประมูลขั้นต่ำเท่าไหร่ 750 พี่เคนเข้ามาแล้วนะ พี่เคนสนใจตัวนี้ พี่เคนจะเสนอแค่ 750 เสนอราคา คลิกหนึ่งครั้ง จะขึ้นมาหน้านี้ ใส่ไปเลย ใส่ล็อกอินนะ ใส่ล็อกอิน รหัสผ่าน ชื่อพี่เคน นะ เสร็จแล้วก็เบอร์โทร นะ ช่องสุดท้ายนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็กดปุ่มนี้ เป็นอันเราได้ประมูลสินค้า 750 บาทเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเทคนิคที่จะทำให้ สามารถแข่งขันประมูลชนะได้ พี่เคนขอแนะนำให้ไปดูลิงก์ประมูลของพี่เคนที่มีหัวข้อชื่อว่า Auto Bid ซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สินค้าเนี่ย สูงมากๆ จะได้ไม่ผิดหวังกัน Auto Bid ไม่ยากครับ ไม่ยาก นะ เข้าไปตามไปดูไปตามนี้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่เคนจะต้องบอกก่อนนะ ว่าการประมูลเนี่ยจะแตกต่างจากการซื้อขายของทั่วไป ถ้า ประมูลไปแล้ว เห็นนะ ประมูลไปละ ปิดวันที่ 3 เมษายน บ่าย 2:38 นาที คนนี้คือคนได้ เนี่ย เขาประมูลได้ในราคา 14 บาท แต่ถ้า ไม่โอนเงินให้ผู้ขาย เขาจะมีการ feedback กัน เราไปกดดูคำติชมนะ เห็นไหม คนนี้เขาขายสินค้ามา 829 ชิ้นละ มีคนที่พอใจสินค้าเขา 800 กว่าคน แล้วไม่พอใจ 3 ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่โอนเงินให้เขา เขาจะส่งข้อความมา เขาเรียกว่า negative เห็นไหม เขาคือของอาจจะส่งไปจริง แต่อาจจะส่งช้าหรือส่งอะไร เขาไม่พอใจ เขาก็จะ next ให้เลย ซึ่งถ้าเป็นคนขายเนี่ย การ next ให้เขาเนี่ย จะทำให้ลูกค้า ไม่สบายใจที่จะซื้อขายด้วย เพราะบางพ่อค้าบางคนเนี่ย next เยอะมาก เป็นสิบสิบเลย มันก็ทำให้ลูกค้าหลายคนไม่มั่นใจว่าจะซื้อดีหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นของพี่เคนเนี่ยจะ 100% เต็มเลย ไม่มีคำติเลย ฉะนั้นถ้าซื้อกับทางร้านเราหรือร้านพี่เดียเนี่ยมั่นใจได้ว่า จะได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ และไม่ต้องกังวล เพราะทางร้านเรารับประกันสินค้า 100% เต็ม รับประกันความพอใจก็ 100% เต็ม แล้วถ้ามีอะไรนะ โทรคุยกับพี่เคนนั่นแหละ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องการใช้งานเว็บประมูลอีก ก็ ให้โทรหาพี่เคนก็ได้นะ สอบถามได้ไม่มีปัญหา หรือว่า โทรหาพี่เดียก็ได้ เอาละวันนี้พี่เคนก็จะสอน ไปจนหมดละ วิธีการสมัครและวิธีการใช้งานเบื้องต้น สงสัยอะไรก็ส่งไปทางเมล ที่อยู่ในหน้าเว็บของพี่เคนกับพี่เดียเนาะโอเค วันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ